สูงอายหัวสักไปปักหลักกับผู้ไม่ปล่อยโตปล่อยใจจนว่าได้กับผู้อื่นอายสิอยู่มุมคืน ไปได้จังได้ เอฟ ซี ครับจับมือหน่อยครับผม เอฟ ซี ครับพี่ช้างครับโอ้ย ตัวว่าหักจักหน่อยก็ได้ ทำท่าเบิ่งใจให้ได้สากอน สุดยอดครับตอนนี้กำลังเปิด ไปใส่ นอนเนาะลานนอ เอ็ม วี มีเพลงบ่ ขันอายให้ผู้ใดสิอ้อยน้ำตาย้อยผู้ใดสิตรง มาปล่อยอายองลององลองคือลูกโป่งสวรรค์ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี พี่ช้างจับมือเลยครับโอ้ชอบมากเลยครับผมชอบมากเลยครับพี่ช้างพี่ช้างเสียงเพราะมากเลยชอบมากครับพี่ช้างโอ้ย
จุงเสือก็จุงไพ่เนี่ย
ตอนนี้กำลังเปิดแบบดังสนั่นฮอเลยครับ ดังสนั่นต้นตาลเลยครับทำลายของความหักเขา โยไว้ก่อนได้บ่น้องสาวอย่าเฝ้าทิมอายใจมันบ่พร้อมเจ็บ ชอบมากครับพี่ช้างครับโอ้ยผมจับมือหน่อยครับพี่ช้างร้องได้เพราะมากเลยครับ โอ้ยขอลายเซ็นได้ไหมพี่ช้างครับ ผมผมเป็น เอฟ ซี เลยครับพี่ช้างครับ ผมเป็น เอฟ ซี ฟังตลอดฟังทุกวันเลยครับพี่ช้างครับโอ
จนหลับ
้ จักน้อยก็ได้ทำท่าเบิ่งใจให้อายสากร เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี พี่ช้าง เอฟ ซี พี่ช้างครับ ตอนนี้ลังเปิดเจียวเกาสนันฮอเลยครับ เติบ เพิ่ม
ขันอ้ายให้ผู้ใดสิอ้อย
น้ำตาย้อยผู้ใดสิตรงจุงกะจุงกะ
อ้ายองลงองลงคือลูกโป่งสวรรค์
โอ้เพราะว่ะ
มาเห็นใจได้ก็ว่าใครแน่แต่อันนี้แม่บ่เห็น
แต่เศร้าพอทำข้างใครอยู่ห้องวะ ห้องไห้
อร่อย
โยไว้ก่อนได้บ่น้องสาวอย่าเฝ้าทิมอายใจมันบ่พร้อมเจ็บ สุดยอดครับเพลงนี้นะครับรอ รอสมบูรณ์นะครับเวอร์ชั่นสมบูรณ์แบบใส่กลองใส่กีตาร์ นะฮะใส่เสียงเบสนะครับ เร็วๆนี้ครับบ่น่าจะเกินสองบ่น่าจะเกินสองอาทิตย์ไปฮะ โอ้โห หนุ่มเอก cover นะ อืม สไตล์ตัวได้เยอะ เพื่อเพื่อน ใส่เลยเดี๋ยวเฮาทีมเฮาเนี่ยไทยไทยลงช่องไงเลยให้โต แบบแบบ ตอนนี้สองล้านห้าแสนวิวแล้วครับปีนี้ครับ แต่
เฮ้ยนี่ก็ให้ชม cover
ส่ง cover เพลงบาบาบ
แป๊บแป๊บไม่ได้ว่าป้า
มันเป็นวิธีสไตล์ของคนหัวใจหัวใจมักมนอยู่ในสายเลือดที่นี่ สุดยอดครับผมไปไทยกับน้ำโจอยู่ครับอ๋อมาแล้วป่ะ มาไทยแล้วนะ งานปีใหม่งานบวชงานบุญบั้งไฟกระจาง ปลาช่อนไปไทยบรรยากาศอาหารยาบาลในฮอดไซแล้วมีคน
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงถอดได้ไหมมันไม่ถนัดอะ ไม่ไม่จะใส่
บอกไปไทยบรรยากาศขนาดนี้ซื้อว่าคนมีอะไรอะไร นิดนึงประมาณสามนาที
แต่มันปิดม่านอยู่พี่น้อง นี่ครับ ต้องแอบครับเพราะว่าเข้าไปบ่ได้ นี่ข้างหน้าเวทีครับพี่น้องตอนนี้หน้าเวที นะครับ สิเต็มแล้วครับนี่ โต๊ะเกือบสี่สิบห้าสิบโต๊ะอยู่ข้างหน้านะ จะเต็มแล้วครับ บรรยากาศสดๆครับพี่น้อง นะครับ ขามาภายในงานครับมีกับเขาวบักหลายอย่างหนึ่ง นะครับมีแต่แนวแซ่บๆเลย เนี่ย นี่ครับ โอ้ต่ำ นี่ครับ โต๊ะละหนึ่งพันบาทครับพี่น้องจะได้เบียร์ ตั้งสิเลย นะครับโตยังลงนะพี่น้อง เปล่ามาครับเปล่ามา รับรองมวนกุ๊บครับมื้อนี้ นี่ครับ บรรยากาศข้างนอกครับคนกำลัง นั่งกินอยู่
อะไรนะช้าง มวนส่วนกันไปเที่ยวงาน สุดยอดมากพี่ช้าง เอฟ ซี พี่ช้างครับชอบพี่ช้างมากเลย
จับมือหน่อยครับพี่ช้างจับมือหน่อยครับ
พี่ช้างน่ารักมากเออชอบพี่ช้างค่ะ
เอ้ย หน้าตาก็ดีนะ
เออพี่ช้างน่ารักมากเลยหนูติดตามพี่ช้างมานานแล้วค่ะ เพื่อนเลย พี่เอกนะ cover เพลงพี่ช้างจัดเลย เอาเฮ้านี่ละเออ เดี๋ยวเลยเอา เอ็ม วี เฮ้านี่ละไทยกล้องเฮ้านี่จัดลงช่องใหญ่เลย มันเข้ากับตัวนี่อินดีนี่จัดหัดดีๆ เอาเลยพ่อหมดได้ลุยเลย
เดี๋ยวจะใส่เสื้อแบรนด์บอกว่าเจ็บวันนี้
วันนี้เขาที่เสื้อทีมมันนะเนี่ย
เสื้อทีมเนี่ย เอฟ ซี ทำมาให้
เศร้าก็มีเลยไหม เศร้าก็มีแล้วเนาะ
มีมาหลายตัว
เริ่มแล้วครับ สาวน้อยแพงขึ้นสองทุ่มครับพี่น้องครับ สาวน้อยแพงขึ้นเวทีสองทุ่มนะครับมาเลยพี่น้องครับ มาเลย ตอนนี้กินเขาอยู่ตลาดต้นตาลแล้วครับนั่นอยู่หน้าเวทีครับเนี่ย เออ นี่สาวน้อยแพงจะเริ่มการแสดงครับ วันนี้แต่งตัวหล่อเห็นไหมคนคนคนสีดังเนี่ยคนจะดังดูดิเริ่มหล่อขึ้นเริ่มหล่อขึ้นแล้วเห็นไหม
ขอบคุณครับผมฮะขอบคุณ
ออร่าเริ่มจับแล้วออร่าเริ่มจับแล้วทั้งเสื้อทั้งรองเท้าทั้งกางเกง
ต้องขอบคุณนะครับผมฮะรองเท้าสวยๆนะครับผมได้ความอนุเคราะห์จากพี่เอกครับผมวันนี้พี่เอกมอบให้ครับผมฮะถือว่าเป็นของขวัญนะครับ
โอ้โห
มอบทั้งอ่ารางวัลมาลัยนะครับ
อืม
มอบทั้งเอ่อ ไปรับครับ แล้วก็ฝากไปถึงสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผมมาสำหรับมาลัยออนไลน์ อ่าเพื่อให้ช้างน้อยนะครับผมต้องขอขอบคุณสำหรับทุกท่านด้วยนะครับ อาจจะเอ่ยนามออกไม่หมดเพราะว่าทุกท่านก็เลยบอกว่าเราแบบไม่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 ต้องประสงค์ออกนามนะครับอะไรประมาณนี้ครับผม
โอเค
ขอบคุณด้วยนะครับ
ครับโอเคครับเจอกันครับพี่น้องครับ เวทีสาวน้อยแม่เอ้ยขึ้น สาวน้อยขึ้นเวทีสองทุ่มครับพี่น้องครับตลาดต้นตาลขอนแก่นครับมินิคอนเสิร์ตศิลปินเต็มวงครับจุงพระจุงกะ